สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านครับ วันนี้มาดูการจ่ายเงินสงเคราะห์ ฌกสอสมให้กับทายาทครั้งที่ 1 ในรอบรับรองเดือนมีนาคม 2566 นะ ตอนนี้ยอดที่ทายาทได้รับทะลุ 500,000 บาทไปแล้วนะครับ ทุกท่านดูนะครับ การจะได้รับ เงินของทายาท ที่สำคัญก็คือว่า ทายาทจะต้องส่งเอกสาร การเสียชีวิตนะครับให้กับสมาคมให้ครบถ้วน ตัวอย่างเช่นการจ่ายเงินสงเคราะห์ในครั้งที่ 1 ของรอบรับรองเดือนมีนาคม 2566 เนี่ย เอกสารจะต้องถึงสมาคมนะครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 สมาคม ได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่ 1 นะครับ ให้แก่ทายาทก็คือวันที่ 20 มีนาคม 2566 เฉพาะทายาทที่ส่งเอกสารครบนะครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับก็คือ จำนวนที่สมาคมหักได้ และทำการจ่ายในครั้งที่ 1 ยอดรับสุทธิจำนวน 513,540 บาท ก็คิดเป็น 94% ของเงินที่จะได้รับทั้งหมด แต่ก็มีสมาชิกฌกสอสมนะครับ มีจำนวนมากถึง 65,784 คนที่สมาคม ไม่สามารถจะหักเงินได้นะครับ อันที่จริงยอดเงินสงเคราะห์ทั้งหมดที่ทายาทควรจะได้รับเนี่ย ทั้งสิ้นจำนวน 546,432 บาท.42 สตางค์นะครับ ยังหักเงินไม่ได้จากสมาชิก จำนวน 32,892 บาท 42 สตางค์ ก็คิดเป็น 6% ของเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่จะได้รับ ในเดือนรับรองมีนาคม 2566 แล้วคำถามที่ ทายาทมักจะทักมาถาม ก็คือว่าในส่วนที่เหลืออย่างเช่นเดือนนี้เนี่ย เหลืออีก 6% 32,892 บาท 42 สตางค์เนี่ยจะได้รับเมื่อไหร่ ทางสมาคมก็ จะจ่ายเงินสงเคราะห์ในส่วนที่เหลือนะครับ ตามที่หักได้จากสมาชิก ก็คือยัง ไม่มีความมั่นใจนะครับว่าจะหักได้หมด ภายใน 90 วันนับจากวันจ่ายเงินครั้งที่ 1 ก็คือนับจากวันที่ 20 มีนาคม 2566 นี่คือข่าวสารที่ แจ้งให้กับสมาชิกฌกสอสม ทั้งอสมและคู่สมรสของอสมที่เป็นสมาชิกได้รับทราบหรือทั่วถึงกันนะครับ ขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ